มาครับคุณผู้ชมใครที่อยากได้นะ Altis นะฮะโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชมนะครับ หนึ่งจุดแปด Sport นะเบนซินล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่อยากจะได้หาไว้ใช้นะฮะอัตราการเร่งดีขับสนุกนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนใครที่สนใจอยู่นะครับกับรถ segment นี้นะนั่งสบายกว้างนะครับเน้นเดินทางไกลตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับเรทผ่อนราคาจะเป็นยังไงผมแจ้งไว้หมดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พวกผมเซลล์หนวดเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้จะพามารีวิวนะฮะเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Sport คุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ได้สีดำล้วนนะสภาพสวยเลยเป็นเบนซินล้วนด้วยนะครับคันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าหายากนะในท้องตลาดคุณผู้ชมและราคาเนี่ยร่วงไปจากป้ายแดงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะติดต่อหาผมได้เลยจะซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถโทรหาผมได้เลยเดี๋ยวผมวิดีโอคอลจัดการให้เสร็จสรรพนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะโครงสร้างนะครับตัวรถคันนี้ว่าสวยเดิมไหมนะครับสภาพจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมกระจังหน้าก็จะได้เป็นชัวตัว All New เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะเลขทะเบียน เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด นะครับได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าต้องบอกความจริงเลยว่าแบตมันเสื่อมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับมี Daytime Running Light มาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเดียวกันนะครับผม รอยต่อตัวรถแนบสนิทนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวบอดี้รถเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยคม นี่บางๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็เรื่องคราบเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะสิ่งสกปรกไม่ต้องไปสนใจนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขัดล้างสปาให้ใหม่นะครับทั้งคันเลยสีดำนะครับเป็นสีที่บอกได้เลยว่าดุดันค่อนข้างเท่เลยใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับเนี่ยรายละเอียดทั้งสองข้างนะการชนด้านหน้าซ้ายขวาคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นตัวไฟเองเนี่ยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเหลืองนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวซุ้มล้อสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับแม็กอลอยนี่ฮะ two-tone ปัดหน้าเงาขอบสิบเจ็ดนิ้วยางปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะขออภัยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะยางปี สองพันยี่สิบห้าคุณผู้ชมผมดูผิดนะฮะยางนะฮะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยนี่คุณผู้ชมสัปดาห์ที่หกนะฮะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับยาง สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด คุณผู้ชมดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับตัวดอกร่องยางเหลือหนาลึกนะฮะยางยังนิ่มอยู่เลยคุณผู้ชมโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะครับผม mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับใครที่หา Altis นะ ประหยัดเครื่องทนไม่จุกจิกนะครับผมใช้งานในเมืองเดินทางไกลก็ดีนะต้องคันนี้เลยเนี่ยกระจกปั๊มโตโยต้านะครับภาษีพรบต่อหกเก้าเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะฮะด้านหน้าเป็นสี่สิบด้านข้างเป็นหกสิบนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวด้วยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็จะได้มาเป็นในส่วนของตัว Blind Spot Monitor มาให้นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะเวลามีรถหรือว่าสิ่งกีดขวางเคลื่อนด้านข้างเนี่ยนะครับเจ้ากระจกตัวนี้ก็จะมีแสง เตือนขึ้นมานะครับเป็นสีเหลืองๆนะก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมด้านข้างนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างสวยเลยคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมานะฮะหลังโครงหลังคานะครับสีสวยปกติเลยนะฮะหลังคาเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถจอดตากแดดคุณผู้ชมนะครับหลังคาจะมีร่องรอยสีด่างสีเพี้ยนนะฮะแต่ว่าคันนี้นะครับจอดในร่มแน่นอนนะฮะสียังสวยอยู่ยังสดอยู่เลยคุณผู้ชมมือเปิดนะฮะก็จะได้เป็นตัว โครเมียมนะครับด้านในเบาะหนังนะฮะเดินด้าย stitching เนี่ยเป็นสีขาวนะครับสภาพดีเลยคุณผู้ชมเบาะหนังเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยนะครับ แล้วว่าคันนี้นะคุณผู้ชมมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเป็นไมล์แท้นะนะครับโครงสร้าง body เดิมนะครับผมนี่กระดูกงูเดิมๆสปอตเม็ดอาร์คคมสวยแบบนี้เลยนะครับสภาพตัวรถผมรับประกันให้เกรด เอ แน่นอนคุณผู้ชมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สครับเพจพื้นเดิมนะคุณผู้ชมนี่สันเหลี่ยมมุมครบถ้วนสวยงามแผงประตูด้านในนะครับวัสดุค่อนข้างดีเหมือนกันนะเป็นหนัง หมดเลยคุณผู้ชมนี่แล้วมือเปิดนะฮะจะได้เป็นสีเงินแบบนี้นะครับราวจับเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับนี่ตัดมากับที่วางแขนพักศอกที่เป็นหนังนะคุณผู้ชมสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับกระจกติดฟิล์มลูมิน่าให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมมุมตัวรถครบถ้วนนะครับใครที่อยากจะมาทดลองนั่งทดลอง test drive นะครับผมโทรหาผมด่วนๆเลยนะฮะเบอร์โทรด้านล่างนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะคุณผู้ชมก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับอยากจะดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยนะฮะโทรมาสอบถามติดต่อหาผมได้เลยนะครับ นี่คุณผู้ชมดูโครงสร้างด้านหลังนะฮะรอยคีบ robot รอยย้ำจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้สวยหมดนะสันเหลี่ยมมุมตัวรถครบถ้วนคุณผู้ชมดูรถนะฮะเสียเงินเป็นแสนคุณผู้ชมดูแบบนี้ได้เลยแกะแบบนี้ได้เลยนะครับตัวแอร์ด้านหลังนะฮะมีมาให้อัลติสเนี่ยเป็นรถที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างคุณผู้ชมนั่งสบายเพราะนั้นแล้วเนี่ยตัวเบาะตัวอะไรเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าเดินทางไกลเนี่ยไม่มีเมื่อยแน่นอนนะฮะมีเรื่องของที่พักแขนวางศอกมาให้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมแล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยเขารับรองคาร์ซีทให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่มีลูกนะฮะมีหลานนะครับเล็กๆนะ นะฮะเอาคาร์ซีทไปติดตั้งในรถได้เลยนะครับ ด้านข้างนะฮะนี่ด้านหลังคุณผู้ชมดูนะครับสวยไหมสีดำเป็นสีหล่อนะนะครับใครที่ชอบสีดำนะฮะเป็นทุนเดิมนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวไฟท้ายนะฮะเป็นลาย guiding นะครับเป็น แอล อี ดี นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างสว่างนะคุณผู้ชมตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเส้นสายโครเมียมเนี่ยสวยงามนะครับไม่มีตำหนิตามดนะครับไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามครีบฉลามมีให้ครบนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจ Altis ไว้ใช้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนนะครับนี่สันเหลี่ยมมุมตัวรถครบถ้วนชัดเจนนะฮะแม็กนะฮะไม่มีร่องรอยการถลอกมาเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยจริงนะคันนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับหาไว้ใช้งานอยู่ Altis หนึ่งจุดแปด โอ้โหเครื่องดีนะฮะแรงอัตราการเร่งดีเดินทางไกลเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสบายๆเลยนะครับกับ Altis คันนี้นะแล้วฟรีดาวน์คุณผู้ชมผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองคือไม่ต้องใช้เงินออกรถนะป้ายแดงคุณผู้ชม Altis หนึ่งจุดแปด เนี่ยเป็นล้านเลยนะนะฮะแต่วันนี้ไม่ถึงแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเนี่ยดูสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับครบถ้วนสวยงามชัดเจนนะฝั่งคนขับนะครับสภาพดีเลยนะฮะ ลองเข้ามาคุณผู้ชมลองเข้ามาทดลองขับนะครับลองเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวรถเนี่ยสวยเหมือนในก็จริงๆเนี่ยสวยกว่าในกล้องอีกนะนะฮะแนะนำให้เข้ามาดูคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มาคุยเรื่องราคากันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือว่าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราต่อรองกันได้นะครับตัวนี้นะฮะนี่ดูคุณผู้ชมนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คชัดเจนรถตัวนี้นะฮะ โครงสร้างหลักไม่มีเสียหายนะครับผมไม่มีชนหนักนะฮะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ผมรับประกันให้ได้ตัวกระจกนะครับเป็นปั๊มตาโลโก้โตโยต้าหมดนะครับ เรามาถึงเรื่องออปชั่นฟังก์ชันคุณผู้ชมว่าคันนี้มันมี ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะฮะสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้กระจกเป็นไฟฟ้าคุณผู้ชมออโต้ได้ทั้งสี่บานนะฮะ central lock นะครับล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับปรับพับกระจกหูช้างจะเป็นจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ ตัวเบาะนะฮะปรับได้แปดทิศทางคุณผู้ชมนะฮะมีตัวดันหลังมาให้เรียบร้อยนะครับเดินด้าย stitching สีขาวนะฮะปีกบงปีกเบาะไม่มีล้มคุณผู้ชมเนื้อเบาะเนี่ยยังแน่นอยู่เลยนะฮะรางเลื่อนตัวเบาะเนี่ยก็ไม่เป็นสนิมด้วยคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ รางเลื่อนเบาะต้องไม่เป็นสนิมนะถ้าเป็นสนิมเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถมีการ จมน้ำมาหรือว่า อาจจะโดนความชื้นมาแน่นอนแต่ตัวนี้ไม่มีคุณผู้ชมนะฮะเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาหลังนะครับผมได้ด้วยนี่ นะฮะเอาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะ ตรงนี้นะครับผมด้านท้ายก็กว้างนะครับ รางเลื่อนตัวน็อตยึดนะฮะเนี่ยไม่เคยขันเคยถอดมาเลยคุณผู้ชมนะครับท้ายไม่เคยโดนรางน้ำชัดเจนนะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายคุณผู้ชมนี่อาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องใส่ใจเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้ตัวปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ก็มียางอะไหล่แม่แรงมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ลำโพงลำโพงเนี่ยมาครบเลยนะด้านหลังกว้างสบายนะแล้วก็ขนของขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดินทางออกต่างจังหวัดนะฮะท้ายกว้างขนดีนะฮะแล้วก็นั่งสบายช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ด้วยนะครับ อ่ะขออนุญาตเข้ามาในตัวรถอีกรอบหนึ่งนะครับตัวไฟนะฮะปรับได้ห้าระดับคุณผู้ชมนะครับ เปิดฝาหน้ารถอยู่ด้านล่างนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมี cruise control ให้นะครับผมนี่เห็นไหมล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับปรับปุ่มบวกปุ่มลบเพิ่มเสียงวางสายรับสายนะฮะแต่ตัวนี้นะครับต้องไปเก็บพวงมาลัยอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันลอกแล้วคุณผู้ชมนี่ดู นะฮะมันลอกนะหนังตรงนี้มันชอบลอกนะของ Altis นะครับตัว ระบบหน้าจอหน้าปัดเนี่ยนะครับจะเป็นดิจิตอลตรงกลางนะครับเลขไมล์หกหมื่นไอ้ขออภัย เก้าหมื่นห้าพัน โลผู้ชมน้ำมันเดี๋ยวผมเติมไปให้นะฮะตัวนี้นะครับจอ touch screen นะครับผมเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันได้นะฮะ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับมีกล้องถอยให้นะคุณผู้ชมนะฮะมาพร้อมกับเส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้นะครับกล้องถอยค่อนข้างชัดเลยนะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยนะครับปรับเป็นออโต้ได้นี่หน้าจอแบบดิจิตอลแบบนี้มี Wireless Charger มาให้คุณผู้ชมชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั่นเองนะครับสามารถปิดเปิดได้เลยนะฮะตัวนี้มีการลื่นกระถลายให้มีโหมดสปอร์ตโหมด normal ให้นะครับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับหน้าจอจะเป็นสีแดงแบบนี้โหมด normal ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับมีเกียร์ M เกียร์ต่ำไว้ให้คอนโซลตรงกลางดีไซน์สวยงามผู้ชมเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับผมหัวเกียร์ใหม่ๆแบบนี้เลย นะฮะ ตัวนี้สวยคุณผู้ชมนะฮะด้านในมีช่องชาร์จให้นะครับผม ยู เอส บี กับ Outlet นะใครสนใจนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะภายในก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนะมีกระจงกระจกให้นะฮะกระจกตัดแสงเป็นแบบ manual นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเครื่องยนต์ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างภายในก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมกว้างนั่งสบายนะครับผมซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณหารถคุ้มๆดีๆสักคันหนึ่งนะฮะไว้ใช้ทนๆนะสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีนะ Altis คันนี้เอาอยู่แน่นอนเครื่องยนต์เบนซินล้วนด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์นะฮะว่าจะสวยแค่ไหน อ่ะมานะครับเรามาอยู่ด้านหน้ากับเจ้าตัวเครื่องยนต์ของ Altis นะฮะคันนี้ หนึ่งจุดแปด Sport และเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์นะฮะจะเป็นรหัสเครื่อง สอง แซด อาร์ นะสำหรับ Altis ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าอัตราการเร่งดีมากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะมากกว่า สิบเจ็ด โลลิตรนะฮะประมาณประมาณนี้นะถ้าเดินทางไกลก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้หน่อยนะครับตัวนี้นะฮะซีลยางเครื่องเดิมนะครับผมปะเก็นนี่ไม่เคยหลุดไม่มีค่าน้ำมันหยดเยิ้มนะฮะเครื่องนิ่งๆแบบนี้ยางรองเครื่องนิ่งๆนะฮะแล้วก็พวกหัวทงหัวเทียนอะไหล่สิ้นเปลืองเดี๋ยวผมเช็คจัดการดูแลให้นะครับเรามาดูโครงสร้างคุณผู้ชมเบ้าโช้คนี่ซีลเดิมเลยนะครับสีดำแบบนี้เลยนะฮะคานปีกนกซ้ายขวาลูกศรอยู่ชัดเจนนะครับผมไล่กันมาเป็นระดับระดับนะคุณผู้ชมดู สายพงสายพานทำงานปกตินะครับตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าเครื่องดียังสวยอยู่นะฮะคาน body เดิมปีกนกซ้ายขวาเดิมนะครับตัวฝานะฮะฝากระโปรงนะไม่มีขันไม่มีถอดคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างสันเหลี่ยมมุมนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว ตาปั๊มโตโยต้านะครับอันนี้ก็มีอยู่ให้นะฮะ แผ่นกันความร้อนเดิมนะคุณผู้ชมรูระบายอากาศสปอตเดิมไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีนะครับตัวนี้ฝาเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะใครที่สนใจนะครับกับ Altis หนึ่งจุดแปด Sport คันนี้ติดต่อหาผมได้เลยคุณผู้ชมใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับเพชรยนต์นะราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายนะครับ สนใจรายละเอียดติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ